ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนไทยของเรากันอย่างต่อเนื่องกับวันที่สิบหกธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยตอนนี้สถานการณ์กลายเป็นกลับตาลปัตรกับเนินสามห้าศูนย์ครับซึ่งก็มีรายงานเพิ่มเติมออกมาครับทหารไทยเรามีการสละชีพบริเวณเนินสามห้าศูนย์แล้วก็ยังนำร่างออกมาไม่ได้เนื่องจากจุดพื้นที่นั้นปะทะกันอย่างหนักแต่ว่าอีกพื้นที่หนึ่งครับ F-16 ของไทยเราก็อาละวาดถล่มอาณาจักรสีเทาของเขมรแตกยับเยินครับเรียกได้ว่าฮุนเซนหงายหลังหงายท้องอาจจะช็อกไปแล้วก็ได้เพราะจัดหนักจะเต็มแบบที่จะบูรณาการเนี่ยต้องใช้งบประมาณเยอะแยะมากมายโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาอัปเดตและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเรื่องแบบด่วนที่สุดในบริเวณพื้นที่การปะทะกับเนินสามห้าศูนย์ใกล้กับปราสาทตาควายครับอย่างที่คุณผู้ชมทราบกันเลยครับผมก็รายงานไป สามสี่ คลิปนะว่าเนินสามห้าศูนย์บริเวณตาควายนั้นยังคงปะทะกันอย่างดุเดือดมากคือมันมีหลายช็อตที่เรารุกคืบเข้าไปได้แต่ว่าเราอยู่ในพื้นที่ไม่ได้อย่างในช่วงเช้าเนี่ยก็มีรายงานจากแนวหน้าออกมานะครับบอกว่าเฮ้ยเราสามารถเริ่มที่จะไล่เขมรลงเนินไปได้แต่ว่าพอไปไปมาๆครับเขมรก็มีการเติมกำลังสับเปลี่ยนกำลังและเปลี่ยนเกมวางแผนยุทธวิธีใหม่ด้วยคอนเซปต์ก็คือยอมแลกแต่ว่าสภาพเนินสามห้าศูนย์ตอนนี้เนี่ยฐานเขมรเละเป็นจุยนะครับเราก็พยายามบอมอย่างหนักที่จะไล่ลงเนินครับฝั่งเขมรเองเขาก็มีการเตรียมการนะมีการขุดอุโมงค์ขุดหลุมเนี่ยลึกไป สองถึงสาม เมตรทำให้เครื่องบินของเราก็บางครั้งบางคราวนะครับเขมรได้ยินเสียงปั๊บก็หลบไปก่อนมุดเข้ารูลงรูหมดซึ่งสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ก็เรียกว่ายิ่งหนักดูเดือดมากขึ้นไปอีกครับเพราะรายงานออกมาเพิ่มเติมเขมรมีการระดมยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดครับใส่โซนจังหวัดสุรินทร์นั้นกว่าสองร้อยลูกถล่มอำเภอกาบเชิงทั้งวัดพังครับไร่นาพังโดยเฉพาะในพื้นที่เนินสามห้าศูนย์ขณะนี้ครับทัพไทยของเราเนี่ยก็มีทหารพลีชีพไปแล้วสองนายบริเวณเนินสามห้าศูนย์ครับแล้วยังไม่สามารถเอาออกจากพื้นที่ตรงนั้นได้เนื่องจากเขมรก็ยังมีการระดมยิงอย่างหนักเท่ากับว่าตอนนี้สมบูรณ์ยอดวีรบุรุษของเราครับสละชีพกับสมรภูมิไปแล้วสิบเก้านายโดยเพิ่มมาอีกสองนายครับก็เป็นตำแหน่งนายสิบกับพลทหารที่พลีชีพบนสมรภูมิเนินสามห้าศูนย์เพื่อที่เราเนี่ยจะยึดเอาเนินมาครองให้ได้ก็ขอแสดงความเสียใจกับวีรชนผู้กล้าของไทยเราด้วยนะครับแต่ที่แน่ๆผมเชื่อเถอะว่าคืนนี้เขมรต้องแตกแน่นอนเพราะการที่เราเสียแบบนี้ครับมันยิ่งเพิ่มไฟในตัวของทหารแนวหน้ายิ่งเอาร่างออกมาไม่ได้เนี่ยถือว่าหดหู่นะตอนนี้ผมเองก็หดหู่เราก็ทำได้อย่างเดียวครับส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทหารแนวหน้าทุกนายด้วยกับการยึดคืนแผ่นดินไทยของเราในเนินสามห้าศูนย์บริเวณตาควายตอนนี้ถือว่าหนักหน่วงเอามากๆครับแต่ขอส่งกำลังใจไปด้วยกันเอาละมาตามติดตามต่อกับอีกพื้นที่หนึ่งกันบ้างครับรายงานล่าสุดมาเช่นเดียวกันก็คือทหารม้ารถถังไทยเรานั้นก็มีการระดมยิงถล่มตึกคาสิโนฐานสแกมเมอร์ช่องสายตะกูของเขมรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแบบว่าวอดวายกันไปเลยซึ่งก็เป็นหน่วยทหารม้ารถถังของไทยเราเลยครับได้ปฏิบัติการตอบโต้ ด้วยการยิงทำลายบ่อนคาสิโนและก็ฐานสแกมเมอร์ของกัมพูชาในพื้นที่ช่องสายตะกูเรียกว่าการโจมตีครั้งนี้มีขึ้นหลังจากพบว่าทหารกัมพูชาครับได้ใช้ตึกสูงแห่งนี้เป็นสถานที่สำหรับปล่อยโดรนเพื่อทำการโจมตีประเทศไทยของเราโดยการยิงถล่มดังกล่าวครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายฐานปฏิบัติการให้เขมรสิ้นสภาพไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเลยนะครับวอดไหม้ไปทั้งหลังคือเราทำถึงขนาดนี้เนี่ยฮุนเซนอาจจะหงายหลังไปแล้วก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นอาณาจักรสีเทาแบบโอ้โหเป็นเงินเป็นทองของฮุนเซนนะแล้วเราเนี่ยระดมแบบทิ้งบอมทิ้งระเบิดไปแบบหมดจดแต่มันยังไม่สะใจกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรายังไม่เอาให้มันหมดจดก็ยังเหลืออีกอาคารหนึ่งนะตั้งสง่าโดดเด่นใหญ่ๆอยู่ตรงกลางถ้าเกิดว่าเราเอาอีกสักลูกนึงเนี่ยก็น่าจะจบนะครับกับฐานสแกมเมอร์จุดนี้ของเขมรเองซึ่งก็เป็นบริเวณช่องสายตะกูนะครับเป็นสแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดบริเวณนั้นเลยส่วนอีกพื้นที่หนึ่งครับก็เป็นโซเชียลกัมพูชาครับหลังจากที่เราเข้ายึดช่องกันมาได้เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าเขมรยังไม่มีการเชื่อนะครับบอกว่าเป็นภาพ เอ ไอ ในจุดที่เรานั้นเชิญธงชาติไทยพร้อมกับร้องเพลงชาติกันกระหน่ำสนั่นป่ากันเลยแต่เขมรไม่เชื่อนะครับบอกว่าเป็น เอ ไอ บ้างละบอกว่าตาอมเนี่ยมันยังไม่ไปไหนเลยนะซึ่งเขมรเหมือนยังไม่รู้ครับเราเองเราเองก็ได้กำจัดอนุสาวรีย์ตาอมไปเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเล่าย้อนกันหน่อยนะครับอนุสาวรีย์ตาอมจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่เขมรนั้นกราบไหว้บูชาเลยครับและก็ยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษนักรบโบราณที่เคยรุกรานไทยเราซึ่งก็บอกว่าเป็นทหารที่มีตำแหน่งแม่ทัพมีความเก่งกาจสามารถในการรบกับสยามแล้วตาอมเนี่ยแหละครับที่ได้นำกองทัพเขมรบดขยี้กองทัพสยามได้สำเร็จนะและสามารถปกป้องดินแดนจากชายแดนด้านสามเหลี่ยมมรกตหรือที่เขมรเรียกว่ามอมไบตลอดจนถึงพระตะบองเลยแต่ในตำนานเนี่ยมันไม่พบข้อมูลเลยนะครับว่าวีรกรรมแบบนี้มีตัวตนจริงหรือเปล่านักวิชาการหลายท่านเนี่ยก็บอกตรงกันว่าตาอมเป็นเพียงตำนานเหมือนเขมรจะมีการแต่งขึ้นมาเพื่อชาตินิยมเท่านั้นแล้วเท่าที่ตามข้อมูลมากับอนุสาวรีย์ตาอมจุดนี้นะครับสร้างขึ้นมาในปีห้าสี่โดยสร้างในจุดพื้นที่พิพาทกับฝั่งไทยเราครับซึ่งถึงแม้ว่าฝ่ายไทยนั้นจะคัดค้านไปแต่เขมรก็ไม่ได้สนใจครับไม่เป็นผลอะไรเลยก็ยังคงจงใจสร้างขึ้นมาเหมือนเดิมแต่อนิจจานะครับในช่วงสงครามที่ผ่านมาเนี่ยไทยเราก็ยึดครองพื้นที่ช่องอันม้าได้สำเร็จปืนใหญ่เขมรดันยิงพลาดท่าครับไปโดนอนุสาวรีย์ตาอมของตัวเองแล้วภาพล่าสุดที่เรายึดได้เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับก็เลยเปิดเผยให้เราได้เคลียร์ซากทุกอย่างปรักหักพังที่ตาอมเป็นซากใหญ่ๆนั่นนะครับออกไปจากพื้นที่หมดแล้วถือว่าเคลียร์เร็วมากนะครับกับจุดตรงนี้น่าจะเคลียร์ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันได้เพราะว่าเราเพิ่งยึดเนินหกเจ็ดเจ็ดเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วรถไถเนี่ยทำลายไปหมดนะครับตาอมตอนนี้กลายเป็นอมเท้าทหารไทยเราไปแล้วขอไม่หยาบมากเท่าไหร่นะครับแต่มันสะใจจริงๆนะเขมรยังไม่เชื่อต้องรอดูกันหลังจากการหยุดยิงนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยมันไม่เป็นหน้าที่ของไทยเราอยู่แล้วเพราะว่าเราเนี่ยอยู่จุดนั้นอยู่ตรงพื้นที่นั้นตามต่ออีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับมาพูดถึงบริเวณแนวรบตราดกันบ้างโอ้โหตอนนี้ดูเดือดอย่างต่อเนื่องนะครับเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นแต่ในจุดของชายแดนสี่จังหวัดภาคอีสานนั้นเสียง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ค่อนข้างที่จะเงียบกริบลงหลังจากถล่มกันหนักทั้งวันแต่ว่า น่าจะมีเป็นแค่เนินสามห้าศูนย์นะครับที่ตอนนี้ยังไม่มีการเงียบยังมีการระดมบอมกันอย่างหนักซึ่งก็เอาใจช่วยทหารไทยนะครับตอนนี้ยังนำร่างออกมาไม่ได้ก็ต้องเผด็จศึกกับเขมรรอบนี้เราปล่อยไม่ได้เลยเพราะถึงขั้นนำร่างออกมาไม่ได้เนี่ยสถานการณ์การสู้รบการปะทะกันน่าจะดุเดือดมากๆซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในพื้นที่ตอนนี้นะครับกองทัพภาคที่สองก็รายงานออกมาอย่างเป็นทางการก็คือเขมรนั้นมีการรุกคืบเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วฝ่ายไทยเราครับเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติภารกิจควบคุมพื้นที่เอาไว้อยู่ก็เลยเกิดการปะทะกันอย่างหนักหน่วงในห้วงของพื้นที่ตาควายโดยสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังอยู่ในการปฏิบัติและประเมินพื้นที่ดังกล่าวโดยรายชื่อวีรบุรุษของเราครับก็มีจ่าสิบเอกสำเริงคังประโคนและก็พลทหารพนุวัฒน์เสาสาอันนี้ก็เอาใจช่วยพี่น้องทหารไทยเราไปด้วยกันนะครับคือผมไม่รู้จะพูดอะไรนะเกี่ยวกับประเด็นนี้เพราะมันหดหู่ใจจริงๆครับถ้าเกิดเป็นแนวหน้าเนี่ยก็คงจะมีความรู้สึกไม่ต่างกับเราเนี่ยที่ดูข่าวอยู่ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาโยกกันที่ฝั่งเขมรกันบ้างกับการทูตต่างๆเนี่ยมีการขี้โม้ต่างๆนานาโดยเฉพาะประธานกรรมการสิทธิของเขมรนะครับได้มีการออกมาเย้ยกองทัพไทยเราครับว่าต้องพึ่งพาเครื่องบินรบ F-16 ถ้าไม่มี F-16 เนี่ยก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขมรดูครับสิ่งที่ประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งกัมพูชาออกมาโพสต์ข้อความแบบจังๆชัดเจนเลยครับบอกว่าสงครามในวันนี้เราไม่เห็นชัดเจนว่าหากไทยยังต้องพึ่งพาเครื่องบินทิ้งระเบิดทหารไทยก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเราและหากเขมรยังต่อสู้อย่างไม่ย่อท้อไม่นานทหารสยามเองก็จะเดินหน้าต่อไปไม่ได้และก็ยอมแพ้ตัวเองเพราะไม่สามารถทนต่อสงครามได้และก็ในที่สุดจะเกิดความแตกแยกภายในอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรครับมีการโพสต์ออกมาก็เรามีเงินนะครับเราก็มีเครื่องบินเป็นปกติส่วนเขมรกลาโหมเนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านได้นะครับคือมันน้อยนิดมากๆเพราะว่าทหารที่ประจำการเนี่ยก็มีประมาณ หนึ่งแสน คนกับฝั่งเขมรเองส่วนเราเนี่ยงบประมาณ สองแสน ถึง สามแสน ล้านนะครับก็ต่างกันเกือบสิบเท่าแล้วจะมาไม่ให้เราใช้ F-16 เนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้เงินเราซื้อมาเพื่อที่จะปกป้องดินแดนของไทยเรานะครับไม่ได้ต้องการจะรบเอาเป็นเอาตายแบบไปรุกดินแดนของเขมรเราไม่ใช่แบบนั้นครับเราแค่ปกป้องดินแดนเท่านั้นอีกหน่วยงานหนึ่งของเขมรครับก็เป็นวัฒนธรรมกัมพูชานะครับออกมาสาปแช่งไทยเราในพิธีรำลึกทหารชายแดนซึ่งก็ได้กล่าวอย่างรุนแรงเลยครับบอกว่าผู้ใดก็ตามที่ทำลายมรดกของบรรพบุรุษเนี่ยซึ่งถือเป็นสมบัติของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของอาณาจักรเขมรโบราณจะต้องตกนรกสามสิบสองชั้นเลยครับจนกว่าดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์จะสิ้นสูญแล้วยังระบุอีกว่าคำสาปแช่งนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากที่ศัตรูได้ทำลายปราสาทตาควายของชาวเขมรเนี่ยอันนี้ก็บอกว่าเป็นของเขมรนะครับแล้วยังมีหน้ามาเคลมอีกต่างหากซึ่งอ้างว่าชนชั้นกัมพูชาครับเป็นชาติที่เข้มแข็งที่สุดในโลกแม้เราจะถูกเพื่อนบ้านรังแกอย่างหนักเนี่ยแต่ว่าชาวเขมรก็ไม่เคยยอมแพ้ จะขอยืนหยัดต่อสู้จนกว่าศัตรูจะพินาศอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขมรครับเล่นนวัตกรรมเก่งเล่นนวัตกรรมเก่งมากแต่ว่าเราเนี่ยเล่นไม่เก่งแบบเขมรนะครับการที่จะให้เราไปออกสื่อใส่ร้ายป้ายสีจริงๆเราไม่ได้ทำด้วยซ้ำนะครับเขมรเนี่ยมีการมารุกรานไทยเราแต่ก็ยังว่าสแกมเมอร์ก็เป็นเหมือนกันทั้งประเทศนะครับสำหรับตอนนี้และนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับแนวชายแดนของไทยเราครับส่วนจุดยุทธศาสตร์เนินสามห้าศูนย์นั้นเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมอัปเดตให้คุณผู้ชมรับทราบกันหดหูใจแล้วก็ลุ้นกับพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าด้วยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย